สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท โครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมๆครับ ชุดแต่งสเกิร์ตมีให้รอบคัน เบาะหนังแท้สีดำครับ ตัวนี้เป็นภายในดำนะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด e Sport นะครับ Altis หนึ่งจุดแปด e Sport ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาชมกัน เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินล้วนครับ ดูครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ ตัวนี้รถยังไม่ทันล้าง โครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมๆครับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิม สติกเกอร์เดิมโรงงานมอกอยู่ครบครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดทำ car spa ให้ใหม่ทั้งคันครับ มาดูด้านหน้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ ชุดแต่งสเกิร์ตมีให้รอบคัน ล้อแม็กอลลอย อาร์ สิบเจ็ด ครับ ยางมิชลินครับตัวนี้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว คิ้วกันสาดประตูทั้งสี่บานติดตั้งมาเรียบร้อยครับ มาดูภายใน เบาะหนังแท้สีดำครับ ตัวนี้เป็นภายในดำนะ พวงมาลัย multi ครับ เกียร์ paddle shift เลขไมล์สองแสนวิทยุ front เดิมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้กุญแจรีโมทกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างมีให้ครบ มาดูที่เบาะด้านหลังครับ นี่ครับ เบาะภายในสีดำนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด e Sport นะครับ มาต่อที่ด้านท้ายครับ นี่ครับ มีสเกิร์ตให้รอบคันครับ ชุดแต่งสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ สาม นะครับ เปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ อยู่ครบนะตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ ราคาดีมาก สองแสนแปดหมื่นห้าพัน Panda Speed ศรีนครินทร์